เราทำงานกันอยู่ทุกวัน แต่เคยสังเกตไหมว่า บางคนทั้งทั้งที่ทำงานอยู่ทุกวัน แต่กลับไม่ประสบความสำเร็จ เหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าทุกครั้งที่เขาทำงานนั้น เขามีลักษณะนิสัยที่ไม่ดีของผู้ที่ทำงานอย่างน้อยสามประการดังต่อไปนี้ นั่นก็คือ หนึ่ง ทำงานผักชีโรยหน้า ทำงานแล้วได้แต่หน้า แต่ไม่ได้เนื้องาน สอง ทำงานมุ่งเอาเสร็จ แต่งานนั้นกลับไม่สำเร็จ หมายความว่าทำงานแบบลวกๆ พอให้จบงานแล้วก็พอใจแค่นั้น แต่ไม่ใช่งานสร้างสรรค์ที่เลิศเลอหรือสมบูรณ์แบบ สาม ทำงานแบบสุกเอาเผากิน กล่าวคือสักแต่ว่าทำพอให้ผ่านมือไปวันๆเท่านั้นเอง ฉะนั้นใครมีลักษณะการทำงานสามประการนี้ต้องหลีกเลี่ยง เพราะถ้าไม่หลีกเลี่ยงถึงทำงานมากแต่ก็ได้ผลน้อย